สวัสดีค่ะ พวกเราคณะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามจะมานำเสนอโครงงานสื่อสร้างนิสัยใฝ่ธรรม โดยจะนำเสนอนิทานชาดกเรื่องกระต่ายบัณฑิตผู้สละทานอันยิ่งใหญ่ ขอขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ในสมัยพุทธกาลแห่งพระพุทธโคดม เมืองสาวัตถี มีเศรษฐีคนหนึ่ง ต้องการถวายเครื่องอัฐบริขารแด่พระสงฆ์ จึงได้สร้างศาลามณฑปขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธี จากนั้นจึงได้อาราธนาพระพุทธเจ้ามาเป็นองค์ประธาน เมื่อพระสงฆ์มานั่งบนอาสนะ ก็ถวายอาหารที่ดีที่สุดหลายอย่าง เศรษฐีได้ทำเช่นนี้ ติดต่อกันเป็นเวลานานเจ็ดวัน เมื่อถึงวันที่เจ็ด เศรษฐีได้ถวายเครื่องอัฐบริขาร เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงให้พร ได้ตรัสแก่เศรษฐีว่า ท่านจงปลื้มใจในทานที่ท่านทำเถิด เพราะการทำทานมีมาแต่โบราณ ด้วยบัณฑิตทั้งหลายได้บริจาคชีวิตแก่ผู้ที่มาขอก็เคยมีมาแล้ว เศรษฐีได้ยินดังนั้น ก็ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้
ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกระต่ายอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆ และแม่น้ำล้อมรอบ มีสัตว์เป็นเพื่อนรักกันสี่ตัว คือ กระต่าย ลิง สุนัขจิ้งจอก และนาก สัตว์ทั้งสี่เป็นสัตว์มีศีลธรรม ทุกเย็นจะมาพบกันและฟังโอวาทของกระต่ายเสมอ เพราะเจ้ากระต่ายเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลม มักจะสอนเพื่อนทั้งสามตัวบริจาคทาน รักษาศีล ในวันพระเสมอ
ต่อมาวันหนึ่ง กระต่ายมองดูจันทร์รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระ จึงให้โอวาทว่า วันพรุ่งนี้พวกเราจงพากันรักษาศีลให้ท่านเถิด เพราะมีผลบุญกุศลมาก ฉะนั้นพวกท่านจงเตรียมอาหารไว้แบ่งปันคนขอทานเถิด สัตว์ทั้งสามรับคำแล้วกลับไปยังที่อยู่ของตน
วันรุ่งขึ้น นาคออกหาอาหาร ได้กลิ่นปลานั้น แล้วจึงร้องขึ้นสามครั้ง รู้ว่าไม่มีเจ้าของ แล้วจึงคาบเอาปลาทั้งเจ็ดตัวไปยังที่อยู่ของตน ที่นอนรักษาศีลอยู่
สุนัขจิ้งจอกได้เดินเข้าไปในป่า ได้ไปพบเนื้อย่างสองไม้ นมส้มหนึ่งหม้อ และตัวเงินตัวทองหนึ่งตัว เมื่อสุนัขจิ้งจอกแน่ใจว่าไม่มีเจ้าของ จึงนำกลับไปยังที่อยู่ของตนที่นอนรักษาศีลอยู่
เข้าไปในป่าเจอต้นมะม่วง เมื่อแน่ใจว่าไม่มีเจ้าของจึงได้นำมะม่วงมาแล้วก็กลับที่อยู่ของตนที่นอนรักษาศีลอยู่
ส่วนเจ้ากระต่ายรักษาศีลอยู่ที่อยู่ของตน มีเพียงต้นหญ้าที่ตนเก็บไว้กิน จึงคิดที่จะสละชีวิตให้ทานว่า ถ้ามีคนมาขออาหาร งาและข้าวสารของเราก็ไม่มี ถ้าเช่นนั้นเราจะให้เนื้อของเราแก่เขาก็แล้วกัน คิดแล้วก็นอนรักษาศีลอยู่ ด้วยอานุภาพแห่งศีลของกระต่ายเป็นเหตุ ให้บัลลังก์ของท้าวสักกะเร่าร้อนจนลุกเป็นไฟ ท้าวเธอจึงลงมาพิสูจน์คุณของศีลของสัตว์ทั้งสี่ ด้วยการแปลงร่างเป็นพราหมณ์ไปขออาหารยังที่อยู่ของสัตว์ทั้งสี่
โดยเริ่มจากที่อยู่ของนาคก่อน ร้องขออาหารกับนาค นาคจึงกล่าวว่า พราหมณ์ เรามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัว ขอเชิญท่านบริโภคเถิด พราหมณ์รับไว้ และกล่าวว่า ข้าขอฝากไว้ก่อนนะ แล้วก็มายังที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอก เอ่ยปากขออาหารอีก สุนัขจิ้งจอกก็มอบอาหารให้ พร้อมกับพูดว่า พราหมณ์ ข้าพเจ้ามีเนื้อย่างสองตัว ตัวเงินตัวทองหนึ่งตัว นมส้มหนึ่งหม้อ เชิญท่านบริโภคเถิด พราหมณ์รับไว้แล้วกล่าวว่า ขอ ข้าขอฝากไว้ก่อนนะ มายังที่อยู่ของลิง เอ่ยปากขออาหารเช่นเคย ลิงก็มอบอาหารให้พร้อมกับพูดว่า พราหมณ์ มะม่วงสุกร่มเงาไม้อันร่มรื่น ขอเชิญท่านบริโภคและพักผ่อนก่อนเถิด พราหมณ์รับไว้แล้วกล่าวว่า ข้าขอฝากไว้ก่อนนะ
และไปที่อยู่ของกระต่ายพร้อมร้องขออาหารเช่นเดิม กระต่ายดีใจจึงพูดว่า พราหมณ์ขอเชิญท่านก่อไฟเถิด เราไม่มีอะไรจะให้ท่าน นอกจากเนื้อของเรานี่แหละ ขอเชิญท่านบริโภคเราเถิด ว่าแล้วก็กล่าวเป็นคาถาว่า กระต่ายไม่มีงา ไม่มีถั่ว ไม่มีข้าวสาร ท่านจงบริโภคเราผู้สุกด้วยไฟนี่ แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิด ท้าวสักกะจึงเนรมิตให้มีกองไฟขึ้น แล้วบอกให้กระต่ายทราบ กระต่ายลุกขึ้นจากหญ้าแพรก สลัดขนไล่สัตว์อื่นๆสามครั้ง มีความดีใจ ไม่กลัวความตาย กระโดดเข้ากองไฟไป แต่ก็ต้องแปลกใจว่าไฟทำไมเย็นยิ่ง ถามพราหมณ์
ท้าวสักกะในร่างพราหมณ์จึงกล่าวว่า ท่านบัณฑิต เรามิใช่พราหมณ์ดอก เราเป็นท้าวสักกะมาเพื่อทดลองศีลของท่านเท่านั้นเอง กระต่ายพูดว่า ท่านท้าวสักกะ ท่านหวังจะทดลองข้าพเจ้าเท่านั้นเองหรือ แล้วชาวโลกจะรู้ว่าข้าพเจ้าปรารถนาให้ชีวิตเป็นทานได้อย่างไรกันเล่า
ท้าวสักกะตอบว่า คุณความดีในการ
สละชีวิตเป็นทานของท่านครั้งนี้จะมีปรากฏตลอดไป ว่าแล้วก็เขียนรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ให้ชาวโลกได้เห็น
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็หายวับกลับเทวโลกไป สัตว์ทั้งสี่ตัวได้รักษาศีลจนตราบสิ้นชีวิต เมื่อฟังอดีตนิทานจบลงแล้ว เศรษฐีบรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน
พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าในครั้งก่อนนาคก็คือพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกก็คือพระโมคคัลลานะ ลิงก็คือพระสารีบุตร พระอินทร์ก็คือพระอนุรุทธะ ส่วนกระต่ายก็คือเราตถาคตนั่นเอง สรุปข้อคิด นิทานชาดก กระต่ายบัณฑิต ผู้สละทานอันยิ่งใหญ่ การบำเพ็ญทานบารมีของพระโพธิสัตว์เมื่อครั้งเสวยชาติ เป็นกระต่ายป่าที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตของตน เป็นทานแสดงให้เห็นถึงจิตใจอันมั่นคงพร้อมที่จะให้ปรารถนาต่อผู้อื่นให้พ้นทุกข์ เป็นการบำเพ็ญทานบารมีดังนิยามธรรม เลิกตระหนี่มีสละ